สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสก๊อตคอลลาเจนลิฟต์อัพ
ไหนไหน ไหนอะคุณแม่ที่บอกว่าจะเป็นแรงบันดาลใจเป็น inspiration ให้หมวยมีลูกสักโหลหนึ่ง
คุณแม่คนนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาเลี้ยงลูกดีมาก แล้วเขาเลี้ยงลูกสนุกมาก มีลูกปุ๊บนะเขาแบบว่าขอเลี้ยงลูกเองเลยเขาขอประกาศเลยและที่สำคัญนะ มันมีประโยชน์ที่จะให้คุณแม่หลายต่อหลายคน โดยเฉพาะว่าที่คุณแม่อย่างน้องหมวยนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะเอาไปเลี้ยงลูกต่อไปในอนาคต ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณทาทายา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้คุณมาเดี่ยวเหรอคะผัวและลูก
มาครั้งที่แล้ว
เออ
เออใช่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 
แต่คราวที่แล้วนางมานางก็น่ารักมากเลยนะ อายุขวบกับ สอง เดือนใช่ไหมแต่เอาจริง ๆ นะ จากการส่องใน ไอ จี นะ รูปแรก ๆ ที่เห็นนางอะแล้วดูตานางเหมือนมันรู้เรื่องแล้วอะ
ใช่
เออทำไมมันรู้เรื่องอย่างเงี้ย
เด็กมันไวอะสมัยเนี้ยว่า
พูดกับเขาบ่อยค่ะ
ตั้งแต่ในท้อง
ตั้งแต่ในท้อง
อ๋อเหรอ
เวลาพูดนี่ต้องพูดแบบเป็นผู้ใหญ่
ต้องพูดกับเขานะ
ยังไง
ไม่อย่ามา
พูดเป็นภาษาคน
พูดเป็นภาษาคนปกติลูกจ๋าวันนี้มันมีต้องทำงานนะ อย่าอย่าดื้อกับมันมีมากนะ
ลูกจ๋าวันนี้แม่ว่าจะซื้อรองเท้าใหม่
จริง ลูกคิดว่าแม่ควรซื้อไหมรองเท้าบูทชมพูอันนี้
ควร อันนี้เห็นด้วยเปรี้ยวมาก
นางก็เห็นด้วยเพราะตั้งแต่ซื้อมานางก็ไม่งอแงเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อเพราะฉะนั้นเคล็ดลับคือพูดกับลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง
พูดเลยค่ะ
ตอนนี้นางเริ่มแบบตอบโต้กับเราแล้ว
ช่วงนี้เป็นอย่างนี้
ยังไงยังไง
แอะ แอะคือจะไปหยิบอะไรมา มีหวีมีอะไรอยู่ที่บ้านก็จะมาถามว่านี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเราบอกปุ๊บแล้วพอบอกครั้งต่อไปเขาหยิบอย่างนี้
ไม่พี่แม่มันสำคัญตรงที่ว่าจริง ๆ แล้วว่าบางคนคุณพ่อคุณแม่จะไม่ใส่ใจตรงนี้ แต่เราอ่ะเราจะใส่ใจ เพราะในเมื่อเขาเขามาถามเรา
เราก็ต้องตอบ
นี่คือช่วงโอกาสที่เป็นวินาทีทอง ที่เราจะใส่ข้อมูลนี้ไปในสมองเขาบางทีเขาก็เอาของเล่นเขามา แล้วเขาก็แบบเหมือนมาอวดเราอะไรเงี้ยแล้วเรเนี่ยจะชอบกลองเขาบอกเนี่ยเขาเรียกกลองลูกเนี่ยเขาเรียกว่ากลอง
แล้วเรามีบอกกลับไหมเอาไหนลูกหยิบกลองมาเขารู้ไหม
รู้ค่ะ
จริงเหรอ
แต่เขายังพูดไม่ได้
ใช่ยังพูดไม่ได้วันก่อนพูดได้คำหนึ่งชัดมากคืออร่อย
ชอบ
คือพูดพูดได้ชัดมากคือคำว่า
ลูกคุณมีความโดดเด่นเรื่อง
อร่อยมากบอกแล้วไงจริงๆมี character มากเป็นเด็กที่มี character
เอาไปดูพัฒนาการไหมเออเรามีภาพแล้วก็เสียงเลยค่ะของน้องเรค่ะ
มาต่อยนี่แล้ว
เดินแล้ว โอ้ต่อยมวยต่อยมวย
อะไร แต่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 
เดินแข่งแล้วเนาะ
เดินแบบยกมือ
บิน
นางบินนะนางจะบิน
อันนี้คือครั้งแรกที่เดินได้เลยแล้วเราเก็บภาพไว้ได้
แล้วไกลอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่
คือพอนางเดินนางก็ไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลย คือ
เฮ้ยเขาไม่เห็น เดินปุ๊บไม่มีวันกลับไปนั่งอีกเลย
อันเนี้ยพ่อเขาเก็บไว้ได้แต่ตอนนี้ทำไม่อยู่แล้วเรา
อืม
อ๋อ
ได้มาดูว่าลูกเดินได้ กิน
คุณคะคุณให้อะไรลูกกินเข้าไปบ้างคะคุณเล่ามาเลยค่ะ แต่ดิฉันเห็นเนี่ยลูกคุณกิน
โอ้ย
กินทุกอย่างอ่ะ
เยอะมากนะคะ
เขาแช่งกินเลยอ่ะจริงๆค่ะคุณยายเอาข้าวแช่กินค่ะใช่
เหรอ เหรอ
อะไร
เพราะ
เออ
อีกอะไรอีกเช้ากลางวันเย็น
เขากินเหมือนคุณนะเขากินห้ามื้อ
อ๋อเหรอ
เขากิน
อ๋อ
เออ
เขากินแบบคน work out เลยจ้ะแล้วก็ทานนมนมเต็มที่
อ๋อ
นี่ยังทานนมแม่อยู่ไหมคะตอนนี้
เออ
ไม่ค่ะไม่ทานนมแม่แล้ว
ถ้าไม่ทานนมแม่เราต้องมีนมอะไรเสริมไหม
เออ
นมที่มีมีมีสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ
อืม
อ๋อเพราะมันมีความจำเป็น
สำคัญนะ ใช่
ต่อการพัฒนาของเด็ก
คือบางทีเนี่ยพี่แม่อาหารที่เราเราให้เขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทุกอย่างแล้วบางอย่างเขาก็ไม่ได้ชอบ
ผักผลไม้อะไรต่างๆบางอย่างชอบบางอย่างไม่ชอบ
อืม
ใช่จริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของคุณแม่กับคุณพ่อที่ต้องเลือกให้ลูกเราต้องเป็นคนไปเดินช้อปปิ้งแล้วซื้อให้เขา
แต่นี่เก่ง
อ่า
ฉะนั้น
มากเลยนะลูกยูกินผักเกือบทุกอย่างเลยแบบเออ
ยื่นอะไรไปก็กินนะคะหลับลูกคุณยังกินเลยค่ะ
เออนึกว่ากระต่าย
ตลกมาก
เออ
แล้วก็เป็นเป็นเป็นเด็กเป็น fruitarian อ่ะไม่ได้ชอบกินผลไม้
อืม
เออดีนะ
เห็นแก้วมังกรแล้วแบบเหมือนแบบ
เออ
รอรอรอ
มามีแบบตลกมาก
กลับไปเรื่องอาหารนิดนึงตอนนี้ทานนมอะไรอยู่คะ
ค่ะ ทานนมผงค่ะง่าย
เออ
นมผงอะไรอ่ะ
ดี เอส ยี่สิบหก Progress Gold ค่ะ
ข้างในนั้นมันประกอบไปด้วยอะไรมันสามารถที่จะให้สารที่มีประโยชน์
อัลฟาแลคตาบูมินมี ดี ซี แอล
ซึ่งสารเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่
อืม
สำคัญต่อเด็ก
เด็กนั้นจำเป็น
จำเป็นค่ะต่อ memory ของเขาต่อการหลับนอนต่อไฟเบอร์ทุก
อ่า
แล้วอย่าง
อย่าง
ของทานนี่คือให้ให้นมแม่จนถึง
ทาสต็อกได้จนถึงหนึ่งปี
เออหนึ่งปี
แต่ทำปั๊มจนถึงแปดเดือน
อืม
อืม
อ๋อ
แต่ในที่สุดเรทานหมดเกลี้ยงตู้ตั้งแต่
เหรอ
สิบเดือนนะคะ
อืม
<laughs> กินล่วงหน้าไปเลย
กินล่วงหน้าไปเลยแล้วแต่ว่าแต่ว่าน้ำหนักไม่ขึ้นก็เลยต้องเสริมด้วยนมผงเรเริ่มทานอาหารจากคุณหมอนะคะที่อนุญาตให้ทานเนี่ยตั้งแต่หกเดือน
แต่ไม่อ้วนเท่าไหร่นะ อ๋อ
อืม
ทานข้าวบดทานพวกฟักทองบดทานแครอทเขา enjoy eating แล้วก็น้ำหนักเขาก็เลยเริ่มขึ้น
อืมอืมอืม อ่า เริ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องอาหารอย่างนี้แล้วแล้วก็พูดถึงเรื่องคุณหมอเดี๋ยวเราให้คุณหมอได้บอกเลยดีกว่า
อ่า
ว่า สิ่งที่คุณแม่คุณพ่อแต่ละคนเนี่ยต้องจำเป็นในการเลี้ยงดูลูกโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอาหารมีอะไรบ้าง
สำหรับสารอาหารที่มีประโยชน์สำหรับพัฒนาการสมองของลูกนะคะเอออย่างที่คุณทาทาบอกค่ะ เราทราบดีว่า ดี ซี แอล นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยย่อมาจากตัว ดี เอช เอ โคลีน แล้วก็ลูทีนนะคะ มีประโยชน์ในแง่ของการพัฒนาสมองลูก ทั้งในแง่ของความจำแล้วก็การเรียนรู้นะคะ นอกจากนี้ยังมีโปรตีนคุณภาพสูงอัลฟาแลคตาบูมินนะคะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะคะ จริงๆทั้ง ดี ซี แอล และอัลฟาแลคตาบูมิน เป็นสารอาหารที่พบมากในนมแม่นะคะ นอกจากนี้สารอาหารเหล่านี้ยังช่วยในแง่ของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพของลูกด้วยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าการเลี้ยงดูลูกให้เป็นเด็กที่ฉลาดมีพัฒนาการทางสมองที่ดี จะต้องควบคู่กันทั้งในแง่ของสารอาหาร และการดูแลของคุณพ่อคุณแม่ในสิ่งแวดล้อมต่างๆ อย่างเหมาะสมนะคะ อย่างที่เราคุยกันประเด็นของการช่างถามของลูก ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอยากให้คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนน้องนะคะ ไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนให้น้องถามเพลิดเพลินไปนะคะ แต่ในที่นี้หมายความว่าการฝึกของคุณพ่อคุณแม่มีบทบาทสำคัญ ฝึกให้ลูกช่างสังเกตจดจำนะคะ แล้วก็ถามในสิ่งที่เขาสงสัยนะคะ สำคัญกว่านั้นคืออย่าปิดประตูการเรียนรู้ของน้องนะคะ เมื่อไหร่ที่น้องถามต้องไม่มีการแสดงทีท่ารำคาญนะคะ ควรจะตั้งใจฟั ง แล้วก็ตอบทุกๆคำถามของน้องช้าๆ ชัดๆ ด้วยคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ของผู้ใหญ่อย่างถูกต้อง เพื่อฝึกให้ลูกเรียนรู้คำศัพท์ที่ถูกต้อง และช่วยพัฒนาสมองของลูกด้วยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้มีความรู้ไว้แล้วก็ได้ไปปรับใช้กับลูกของตัวเองนะเห็นครั้งก่อนที่คุณหมอหมอมาสามีเราบอกว่าเลเข้าใจหมดภาษาอังกฤษก็เข้าใจภาษาไทยก็เข้าใจ
เข้าใจค่ะเข้าใจหมดเลย
เพราะเวลาเราเลี้ยงลูกเราพูดทั้งสองภาษา
ทั้งสองภาษาค่ะ
จริงๆเรื่องภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
สำคัญค่ะสำคัญ
คือแน่นอนน่ะคนไทยมันก็ต้องมีภาษาเป็นของตัวเอง
ใช่
แต่เนี้ยเด็กไทยเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยนะที่มันเกิดขึ้นเยอะมากนั่นก็คือว่าไม่กล้าที่จะพูดแล้วก็ไม่กล้าที่จะถามพอเจอฝรั่งแล้ว
กลัว
กลัวไปหมดในขณะสังเกตไหมว่าเราเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ป หนึ่ง เดี๋ยวนี้ก่อนด้วยซ้ำถูกไหมยังพูดภาษาอังกฤษกันไม่ได้เลยนั้นทาทาเนี่ยมีวิธีการสอนหรือว่าส่งเสริมลูกของเราในเรื่องอย่างเงี้ยยังไงคะ
บอกให้หมอพูดด้วยค่ะหมอถ้าอะไรที่พูดภาษาอังกฤษได้ในบางทีให้หมอพูดภาษาอังกฤษไปด้วยเลยหมอก็จะพูดภาษาอังกฤษเยอะขึ้นมากกว่าภาษาไทยในบางเวลาในบางวัน
ให้มันรู้สึกชินหู
ถูกต้องค่ะแล้วก็อีกอย่างคือเพื่อนๆรอบข้างมีเพื่อนที่เป็นแบบฝรั่งหรืออะไรก็พาไปไปไป socialize กันเพื่อส่งเสริมเขาตรงนี้เพราะภาษาไทยเนี่ยเราพูดกันอยู่แล้วในบ้านเราเนี่ยเราพูดกันอยู่แล้วเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติตอนทาเด็กๆเนี่ยคุณแม่ทาเนี่ยพูดภาษาอังกฤษกับทา
ตอนนั้นช้าไหมกว่าเราจะพูด
ทาพูดภาษาอังกฤษก่อนภาษาไทยค่ะ
กี่ขวบ
สามขวบค่ะ
เห็นบอกไปร่วมกิจกรรมอะไรมาคะทาทา
ไปเอ่อ Spark to Ask ค่ะ
Spark to Ask
ใช่ค่ะคือส่งเสริมให้เด็กเนี่ยช่างช่างช่างถาม
มันเป็นกิจกรรมของใครอะไรเด็กอายุเท่าไหร่ถึงไปร่วม
เป็นของ เอส ยี่สิบหก Progress Goal เนี่ยแหละค่ะค่ะเป็นของ S Mom Club
แล้วยังไงเขาจัดยังไง
คือก็จัดตามโรงเรียนต่างๆนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้คุณแม่เนี่ยคุณแม่รุ่นใหม่เนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วคือควรจะต้องให้ลูกเนี่ยถามคำถามเยอะๆจริงๆแล้วถามมาดีแล้วเราก็ควรจะส่งเสริมถามคำถามกับลูกด้วยคืออย่าปล่อยปละละเลย
คือเขาจัดตามโรงเรียนแล้วให้คุณแม่ไป
มีทั้งคุณแม่ด้วยหรือว่าคุณแม่ถ้าคุณแม่สนใจโครงการนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook หรือเว็บไซต์ได้ของ S Mom Club ค่ะ
คือเขาก็จะจัดไปโรงเรียนอย่างนี้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะมีหนังสือมีสมุดด้วยนะคะ
เห็นว่ามีคุณครูไปร่วม
มีคุณครูไปร่วมโครงการด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเชิญคุณครูนะอาจารย์ออกมานะได้ข่าวว่าอาจารย์พูดภาษาไทยชัดมากขอเรียนเชิญอาจารย์อดัม แบรดชอว์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นฝรั่งจริงๆเหรอคะเนี่ยทำไมพูดภาษาไทยชัดขนาดนี้คะเนี่ย
ก็ฝึกมานานนะครับอยู่ประเทศไทยได้สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
สิบเอ็ดปี
ใช่ครับก็ฝึกทุกวันนะครับอ่านเขียนแล้วก็พูดได้ครับ
เคล็ดลับคือการฝึกฝนทุกวัน
ใช่ครับผมพูดคุยกับคนไทยทุกวันครับเราไม่อายถ้าพูดผิดผมก็จะมองว่ามันไม่ใช่ภาษาแรกนะครับถ้าพูดผิดก็ไม่เป็นไรครับเขาก็มีสำนวนไทยนะครับก็คือสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งถ้าไม่กล้าพูดผิดก็ไม่มีวันพูดถูกนะครับ
นี่โอ้โหตายแล้วมีคติด้วย
ต้องถามอาจารย์ว่าจริงๆอาจารย์คือเริ่มต้นจากเปิด คอร์สสอนก่อนหรือว่ามาทำใน YouTube ก่อน
เริ่มจาก YouTube ก่อนนะครับ ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะนะครับนึกว่าจะมีคนดูแบบไม่กี่ร้อยนะครับ แต่กลายเป็นว่าก็มียอดวิว ก็หลายล้านอยู่นะครับในในปัจจุบันนะครับ ถือว่าตัวเองค่อนข้างโชคดีนะครับ พอได้ทำคลิปใน YouTube ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ คลิปก็เริ่มมีคนติดต่อจากวงการทีวีที่จะทำรายการทีวีบ้างนะครับ สุดท้ายก็เปิดสถาบันของตัวเอง
วิธีการสอนของอาจารย์อดัมวิธีการยังไงคะเวลาสอนภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วแต่ว่าจะสอนใครนะครับ ถ้าเป็นเด็กๆนะครับ เช่นลูกชายผมนะครับ อายุหนึ่งขวบนะครับอาจจะพอๆกับลูกกับเรนะครับ ผมไม่ได้สอนแบบว่าอันนี้เป็นคำนามอันนี้เป็นคำกริยา คือเราไม่สอนอย่างนี้เป็น grammar เป็นไวยากรณ์อย่างนี้ไม่ได้สอนพูดล้วนๆเลยนะครับ เป็นแบบ hey uh, do you want some water? Are you hungry?
ใช้วิธีการพูดเลย
ใช่ครับคือพูดกับเขา
พูดเป็นผู้ใหญ่
ใช่คือไม่ได้พูดเหมือนแบบ do you want คือจะพูดเหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่ใช่ครับนะฮะ
เพื่อให้อะไรอ่ะถ้าพูดไป
เพื่อให้เขาซึมซับภาษาอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าเด็กสมองของเขาจะซึมซับภาษาได้เร็วกว่าผู้ใหญ่นะครับดังนั้นถ้าเป็นวิธีการสอนผู้ใหญ่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
จำลองวิธีสอนหน่อยได้ไหมคะสมมติว่านี่เป็นเด็กอายุสามขวบนะ
Are are you hungry right now?
หิว
หิวฮะตอบ
ไม่มีผู้ชายตกถึง
อ้าวอะไรเนี่ยสามขวบมือลึกลึกถึงผู้ชายตายถ้ากูเป็นแม่กูเป็นลมเลยเนี่ย
ถ้าเด็กสามขวบก็ถามเข้าไปเลย
ใช่ครับ
Would you like some fruits?
Would you like some fruit?
อ๋ออย่างนี้ไปเลย
I know I want you ได้ไหม No
ไม่ได้ไม่ได้
ทีนี้แล้วสำหรับเด็กไทยเนี่ยที่ไม่ค่อยจะกล้าพูดกล้าถามเนี่ยอาจารย์มีวิธีที่จะแบบกระตุ้นให้เขากล้าแสดงออกยังไงอะคะ
ก็คือถ้าเขาถามอะไรที่คนอื่นมองว่ามันมันมันง่ายไปหรือเปล่านะครับ เราก็จะไม่พูดอย่างนั้นนะครับเราต้องมองว่ามันเป็นการที่เขาจะหาความรู้นะครับยิ่งถามก็ยิ่งรู้นะครับ ถ้าไม่กล้าถามจะจะรู้ได้ไง อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เราสงสัยนะครับ คนอื่นก็อาจจะสงสัยเหมือนกัน
อ้าวจริง
ใช่ไหมครับ
แต่ไม่กล้าพูดออกมา
ใช่แล้วใครทุกคนที่สงสัยก็จะสงสัยต่อไปนะครับ ดังนั้นก็จะพยายามปลูกฝังให้เด็กๆรู้ว่าการถามนั้นไม่ว่ามันจะง่ายหรือยากมันเป็นสิ่งที่โอเคนะครับถามได้นะครับ
ในหนังโฆษณาของ เอส ยี่สิบหก Progress Gold เนี่ยคือจริงๆทำไมปลาทองเรียกปลาทองแล้วทำไมไม่เรียกปลาที่ปลาเป็นสีส้ม
Orange fish นะ
Yeah, and it's true.
น่าจะเรียกปลาส้มนะฮะ
โอ้ปลาส้มจะอร่อยค่ะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นปลาอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
มันเป็นเรื่องจริง Why do you call goldfish when it's orange? ถูกไหมคะปลาทองมันเราอันนี้ไม่รู้ก็ต้องไปถามถามแล้วเราก็ไปหาความรู้ในเมื่อแม่ไม่รู้เราก็บอกเออแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกไปหา
งั้นก็ไป
ไปหาคำตอบด้วยกัน
ด้วยกันใช่
ดีอย่างนี้ดี
เพราะฉะนั้นเด็กถามก็ต้องตอบเขา
ใช่แล้วเมื่อเราไม่รู้เราก็ไม่รู้ก็บอกลูกว่าไม่รู้
อย่ารำคาญเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะผู้ใหญ่เนี่ยต้องห้ามรำคาญนะเวลาเด็กถาม
ไม่ควรล้อด้วยนะครับ
อ้าววันนี้ทาทาเขาก็เลยนำหนังสืออะไรนะ
Spark to Ask
Spark to Ask เป็นที่เป็นเคล็ดลับการสร้างเด็กช่างถามเอามานะแจกนะ
เหรอ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเล่ม
จริงหรือเปล่า
ค่ะ
คืออันนี้คือเป็นโครงการที่แจกทั่วทั่วประเทศเลย
ไม่น้อย
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ต้องขอบคุณ
อืม
เอส ยี่สิบหก Progress Gold ด้วย
อ่าโอเค
อ่
ค่ะ
เขามีแจกนะหนึ่งแสน
า
ใช่
ห้าหมื่นเล่มทำอย่างไรนะฮะ
เข้าไปดูใน S Mom Club ได้ค่ะ
อ่าได้หรือว่าสำหรับคนที่ดูรายการสามแซบนะฮะได้ก่อนเลยสิบเล่มกันไปเลยทีเดียวนะ
อ่ะ
เอาแล้ว
ฮะ
อืม
เอาที่ไหนล่ะรายการสามแซ่บ
อ่าใครติดตามสนใจนะเป็นแฟนเพจรายการสามแซบไงคะก็สามารถจะเข้าไปฟะอย่างนี้ได้เลย
อ๋อได้ก่อนเลย สิบเล่ม
สิบเล่ม
แต่สำหรับคนอื่นที่ทั่วประเทศ
ค่ะก็สามารถเข้าไปดูใน
ถ้าอยากได้ทำยังไง
Facebook นะคะหรือเว็บไซต์ของ S Mom Club ได้เลยค่ะ
อ่
อื
หนึ่ง
า
ม
แสนห้าหมื่น เล่มแจกกันฟรีๆนะคะมีเคล็ดลับจากคุณแม่นะคะอย่างทามีครู
ค่ะ
มีอะไรเต็มไปหมดเลยดีมากเลย
อ่า
อ่า
นะ
วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณทาทาแล้วก็อาจารย์อดัมมากๆค่ะที่มาร่วมแซบกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ะค่
ขอบคุณครับขอบ
ะ
ะ
คุณครับ
ทีนี้หมดเวลาค่ะคุณแม่ต้องขอขอบพระคุณค่ะเสื้อผ้าลาลาเลิฟสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเครื่องประดับจากทาและมาทาร่าค่ะ
ค่ะ
และสำหรับแฟนๆรายการนะคะก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่แฟนเพจของสามแซบนะคะ
เอาล่ะค่ะวันนี้คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะพบกับพวกเราสามแซบได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าวันนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้